ละครสั้น FC เรื่อง เมื่อฉันอยากไปเที่ยวเขาภูคา แต่ดันฝนตก จะเป็นอย่างไรแล้ว ไปรับชมกันเลยค่ะ เฮ้ย วันนี้ว่างๆ เบื่อเบื่อจังเลย อยู่แต่ในบ้านก็เบื่อจัง ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี อยากไปเที่ยวเหมือนคนอื่นเขาบ้างจัง แต่ก็ไม่ได้ไปเที่ยว ทำยังไงดี เฮ้ย นั้นเดี๋ยวเราลอง search หาใน YouTube ดูสิว่ามีภูเขาที่น่าสนใจจะไปเที่ยวหรือเปล่า ฉันก็ว่าจะไปเที่ยวภูเขาหรือเขาภูคานั่นแหละ อยากไปเที่ยวมากเลยอะในเขาภูคาเขามีสวนสัตว์ มีร้านค้าเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีชมวิวด้วยอะฉันอยากไปจัง แต่ก็ไม่ได้ไปสักที ทำไมวันนี้บรรยากาศมันดู เงียบเงียบและเหมือนจะครึ้มจัง แต่มันก็ไม่ได้ครึ้มนะ รู้สึกหนาวหนาวซะด้วยสิ หุย นี่มันเขาภูคานี่นาที่เราว่ากันน่ะ อยากไปเที่ยวจังเลย แต่ไม่ได้ไปเที่ยวอ่ะ ทำยังไงดีอ่ะโหทำยังไงดีเฮ้ย เบื่อจังเลย นี่เราจะเดินมาห้องน้ำทำไมเนี่ย จะมาอาบน้ำไง ไม่อาบหรอก น้ำเย็นจะตาย หนาวก็หนาว บ้านหลังเนี้ยมันก็เล็กเป็นสมควรเลยอะเดี๋ยวฉันอะต้องซื้อบ้านใหม่ดีกว่า เล็กจริงๆเลย อือหือ นี่ไงห้องครัว เดี๋ยวทำอาหารกินสักหน่อยดีกว่า กินราเมงนี่น่ะเฮ้ยอากาศมันหนาวหนาวจังเลย เดี๋ยวฝนตกเหรอเนี่ยเฮ้ยทำไมฝนตกทุกวันจังเลยกะว่าวันนี้จะได้ไปเที่ยวเขาภูคาซะแล้ว แต่ก็ไม่ได้ไปอ่ะ เสียดาย ก็ต้องมากินราเมงอย่างนี้เหงาเหงาคนเดียว อยากมีเพื่อน อยากมีแฟนจัง จะได้มานั่งกินราเมงด้วยกัน ต้องมาอยู่บ้านคนเดียว อะไรก็ไม่รู้ ทำไมฉันต้องมาอยู่บ้านคนเดียวด้วยอะ แต่จริงๆฉันไม่อยากมีแฟนหรอก แต่อยากมีแค่เพื่อนคนเดียวเท่านั้น ฉันก็แค่อยากมีเพื่อนเองอะ อยากมีเพื่อนคุย แต่ก็ไม่ได้มีเพื่อนคุยเลยอะ เฮ้ย กินราเมงอิ่มและอิ่มท้องพอดีเลย แต่ฝนก็ไม่ได้ตกแรงเท่าไหร่นะ ก็ถึงว่าไปเขาภูคาได้ แต่ถ้าตกแรงคงไปไม่ได้แล้วสิ นั้นเดี๋ยวเราเกียมของเลยดีกว่า จะได้ไปเที่ยวเขาภูคาและไปนอนที่นั่นหนึ่งคืน โอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยวทำไมฝนเริ่มแรงขึ้นแล้วอ่ะ ไหนออกไปดูหน่อยสิ โห ตกโคตรเยอะเลยอ่ะ ผู้สาเกียมของซะแล้วด้วยอ่ะ โอ๊ย ฉันอ่ะอุตส่าห์เกียมของกะจะได้ไปเที่ยวเขาภูคาซะแล้ว แต่ดันฝนตกอีกแล้ว เฮ้ย เมื่อไหร่ฉันจะได้ไปเที่ยวเขาภูคาสักทีเนี่ย ไม่รู้เลย เฮ้ย ไม่ไปละ น่าเบื่อจังเลย ไม่อยากอยู่ประเทศนี้ตลอดไปแล้วว่ะ อะไรก็มีแต่เรื่องฝนตกฝนตกอยู่นั่นแน่ เฮ้ย เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบเร็วหน่อยนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และมีกำลังใจถ่ายคลิปด้วยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ